วันนี้เข้ามาสายมื้อเที่ยง
เออ มื้อเที่ยงไม่ทันเอาข้าวมันไก่หรือว่า
เที่ยงเข้ามาสาย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทางที่พี่แฝดเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ คนทั้งนั้นเลย
ข้าวมันไก่
บ้านนี้เขาอยู่คนเดียว บ้านนี้อยู่กี่คนเจ้า
เอาขอข้าวมันกองไก่คือกองนะเจ้า
อ๋อ อ๋อ หน้าบุญมีน้ำเนาะหน้ามาได้จะได้
คนช่วย
เดี๋ยวก่อน อันนี้ข้าวอะไรเนี่ยมีช้อนไหมอ่ะ
ฝนเข้ามากองข้าวมันไก่มากองหนึ่งคน
ครับ
เออ
อันนี้บ้านนี้ด้วยใช่ไหมเอาค่ะกินเยอะๆ
กิน กินเยอะๆนะคะ
กินให้อิ่ม
เป็นกำลังใจให้นะ
จู้จู้
เออ เออ
ตัวเองอยู่กี่คนนะ
เอาอย่างอื่นให้ด้วย
ก่อนจ้า อันนี้ก่อนเดี๋ยวต้องไปแจกที่อื่นเพราะเรามี
เดี๋ยวจะมีที่โน่นอีกนะพี่สุ
พอละ
อ๋อฮะ พอแล้วใช่ไหม
พอละเดี๋ยวที่อื่น
เดี๋ยวจะมีที่โน่นอีก
อ๋อโอเค
เด้นี่ว่าเราไปไม่สัไม่มีแล้ว
แล้วข้างในล่ะมีคนไหม มีไหมมีคนไหม อ๋อ
ข้างบนนั้นแห้งแล้วเหรอ อ่ะ จับดีๆเด้อ
อ๋อ
ครับ
อะไรมีหมาด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ
มีหมาด้วยเหรอ มีหมาเป็นเพื่อน โอ้